เข้ามาระวังนะมอต้า ครับโอเคแล้วโอเคแล้วกำลังยิงอยู่
เก้าเก้าเจ็บครับ
ไม่ไม่ ดาวดาวดาว สบายจ้าพายเยอะ จ่าถือปืนนะผมยิวให้
ถ้าใครไปช่วยจะเป็นขึ้น
เก้า
ทางเวสมีครับ
เดี๋ยวจะมีอีกลายหนึ่งให้ดันนะครับ เดี๋ยวผมเอาอาดันจากทางนู้นเลย
โอเคเรดูเอ่อเรดูตัวหายอย่างสมบูรณ์แล้วก็หายหมดแล้วตรงนั้นใต้สะพาน เก้าเก้าขออนุญาตกลับเมนนะครับปรีกระสุนใหม่
พี่อเล็กไม่เอารถที่ไปทำแหบครับฉันไม่มีแหบ
กูเพิ่งเข้าเกม
สิบเอ็ดกำลังไปตั้งแหบให้นะ
กำลังไปตั้งให้ครับพอดีรถรถห้าหนึ่งศูนย์ยิงอยู่ผมเลยเปลี่ยนที่หน่อย
ครับลุยเลย
ไปยิงมันหน่อยดิ มันอยู่ในรถอะนั่นน่ะ
ในรถ
ใคร เออเจอเรดิโอครับมูลสอง เราให้ตามเข้าไปช่วย
อย่ามากไว้ทองเหลืองด้วย
อย่าชน
มันขับตาม
รถเลย
ไอ้เหี้ยรถตามหลังไอ้เหี้ย
เจอกูเจอกู
ไม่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 
ชะลอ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 ได้
เอาว่าศาสตร์
ข้างหน้าเราก็ยิงข้างหน้าเราก็ยิง เตรียมลงลงนะเตรียมลงนะ
เอาแม่งเดียวแม่งเอาแม่งมามาเอาเอา
เบรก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 ครับเบรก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 ครับ
ครับครับครับ
เ
ไปไปขึ้นรถขึ้นรถไปไปต่อ
กาก
โอ้จ่าผมเคมไปแล้ว
พวกกาก พวกกาก
เข้ามุกมาร์กเลย
ผมลงรับลง มีรถตามหลังมาเต็มเลย มีรถตามหลัง
ข้างหน้ายิงอยู่แล้วตอนนี้กี่เปอร์ เองที่ตาย
ผมอยู่ข้างหลังรถวิ่งมา
เห็นแล้ว
เฮ้ยมันมันเล็งพวกคุณมันเล็งพวกคุณ ยอมไหมยอมไหม
ใจเย็นใจเย็น
สวยสวยสวย เอามาจินสวยเลยสวยเลย
ข้างหลังใกล้ไปใกล้ไปถอยมาถอยมาครับ
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวศัตรูมานะศัตรูกำลังจะมานะต้องรีบต้องรีบแล้วต้องรีบยัดแล้ว
ป้อมมันหันไปทางไหน
ขยับไปด้วยขยับไปด้วย ป้อมหันมาหันใส่พวกคุณอยู่ป้อมหันใส่พวกคุณอยู่
อันอันนี้คืออันนี้คือวางวางวางกระสุนกันตรงนั้นเลยเหรอ
โคตรฮาเลย
ถามจริง
ใช่เลย
โจรใต้เฮ้ยมันอยู่นิ่งมันยิงเลยยัดเลยป้อมป้อมป้อมมันกดไม่ได้ยิงเลยยิงเลยยิงเลยมันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้ว
แตก
เฮ้ยเอารถหลบ เดี๋ยวรถหลบถอยหลัง
แทงมันอยู่ตรงนั้นนะ เฮฟวี่เล่าหน่อยเฮฟวี่
ยิงว่ะ
โอเคผมชาร์จเลยนะ
ชั้นบนชั้นบนมีมีมีชั้นบน
รถถังเข้าไปนะ
เคลียร์ไหม
โอเคชุบชุบผมหน่อยครับ
โอเค
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ผมวิ่งผ่านไปแล้วไง เอะใจเห็นตัวอะไรแปลกๆวิ่งกลับมา
ล่วงไปแล้ว
โอเค
ข้างบนเลย
ขึ้นไฮกราว
โอ้ตายเพียบเลยตายเพียบเลย ข้างหน้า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  ชั้นบนชั้นบน
มันตายยังตัวล่าง
ขับขวาซ้ายเต็มเลยเนี่ยแถวเนี้ย มึงเอา จี แอล ยิงกูจริงดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ ขวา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  เอ ที เอ ที โอเค
ล่ามันหน่อยดิเต็มเลย
เดี๋ยวบนให้รอบหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดักแคป
อือฮึ คว้างเด็ก โตโต้ระวัง ไม่รู้แฮปแล้วนะ
โอ้ยเหี้ยหงายหลังเลย
แฮปมาผมตรงเนี้ยเต็มเลย
นี่แฮปอยู่นี่แฮปอยู่นี่
แฮปมันเหรอ แฮปเราไม่เหรอ
แฮปเลยแฮปเลยแฮปมัน
แฮปมันเหรอ
ไอ้เหี้ย
เราวิ่งชาร์จแฮปแฮปหน้าอยู่เนี่ยไอ แฮปหลังงานเลย
มามาเข้ามาชาร์จช่วยหน่อย
ตานี้สนุกสนุกใช้รถปัญญาอ่อนนี้นะ
ตรงผมมีนะ ตรงผมมีนะกำลังพันยาอยู่
เยอะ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 เลยคุณตรงนั้นเยอะเลย
ข้างในข้างในข้างใน
จ่าระวังด้วย
ยิงไอ้
รูยิง ป้าไปช่วยหน่อย
ว่าเราควรช่วยกูหนักก็มึงอีกยังไม่ล้อมแหบเลยเนี่ย กดแหบไว้กดแหบไว้เออแหบไว้ นั่นกดแหบไว้นั่นกดแหบไว้ เดี๋ยวการแหบเนี่ย
ตอนนั้นสนุกกันไหมผมดูสนุกกันมาก
ไปเว้ยไปแล้วไอ้เหี้ย
มาเกิดตรงนี้สิพนุ่ม
นี่นี่ข้างในข้างใน
เฮ้ยไอ้เคพี เคเพน
ขอแจม
ตรงนี้ทำไร
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
เอาไอ้เคเพนแตกเลยนอนเลย
ไฟไหม้แล้ว
นี่ชนะเลย โคตรตึงพวกเราอะ
โอเค
แต่รถปัญญาอ่อน
ถือว่าสูสีถือว่าสูสี
องอาจคิวไว้เท่าไหร่นะ
โอ้
ยี่สิบ
เก่ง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 
แคมป์ธง
ผู้กองงาน
แหบไอ้น้อง
เขาเปิดโปรครับ
จริงน่าสงสัยนะ
ตีผักตีผัก
ไม่ใช่ยืนยิงแหบเขา